เอาละครับคราวนี้นี่คือการแข่งขันเทนนิสชิงบัลลังก์นะครับ ใครจะได้ ไปเลยมงกุฎ <laughs> ซึ่ง จัดไม่เป็นแถวอย่างนี้ทำไมล่ะครับ ใช่ครับเพิ่งไปแข่งบาสมาตะกี้นี่เองก็คือสนามเดิมนี่แหละที่แข่งในอวกาศเพื่อความมันนะครับ เนมเจอกูแน่ อ่ะ คุณขรุนจะทำอะไรเหรอครับ กูจะยิกูจะเตะตีไงมึงจะทำไมอะ อะไรของมันวะ พูดถึงโนครับ อ่ะ ไปเลยอ่ะตีด้วยมือ what the fuck จ้า ไม่อย่าทำให้เราฟาว ตีไปเลย โอ้ จ้า ตีไปเลยเอือก อายมันเข้าทีมเราแล้ว โย ตีไปเลยเฮือตีไปเลยเฮือตีไปเลยเรียบร้อยครับ ยังไม่เรียบร้อยโว้ยอีโง่จ้า ควย เอื้อ ไม่นะ ไม่ 1 0-1นะครับ 2-1 จ้า 1-2 2-1 3ไม่ ครับ 2-1โอ้ โอ้ 2-2ครับเสมอกันแล้วจ้า 2-3จ้า 2-3โชคเข้าข้างใครครับ 3-3 4-4 5-5ใจ6 7เดี๋ยวมันจะโกงเกินไปแล้วเพื่อน ไม่โกงแล้วไม่โกงแล้วดวงไม่โกงแล้วดวงกูไม่ยุ่งแล้ว ดวงไม่ยุ่งแล้วโอเค ขอชนะนะ โอเค ต่อไปนี้ทีมเบสจะทำอะไร ไปอย่างเกิดรวดเร็วจ้า ลูกเทนนิสไปได้สวยครับ ดูซิว่าเขาจะแพ้หรือไม่ ไม่มีทาง โอ้ไม่ครับเขากำลังจะไม่แพ้ หรือว่าเขาจะแพ้ก็ได้อ้าฮือโดนไม้เป็นโดนไม้กูโชคดีที่ไปโดนหำกู ตีลงไปเลย จ้า ไป ตีลงไปเลย เอา 9 ต่อ 3 นะครับ ดูดิตาสุดท้าย ใครจะชนะ จ้า ไปเลยลูกพ่อ ไม่ ไม่ อ้าว โดนหำกู ข้ามไหมครับ อ้าว ไม่ข้าม จ้า โอ้ 10 แล้วครับ ตอนนี้รับรองได้แล้วว่ามีหัวร้อนแน่นอน กูจะฆ่ามึง ไอ้ลูกพระเจ้าเหี้ย ไหนปืนกูวะ ไหน โอ้ย กลายเป็นเครื่องปั่นได้หมดเลย แล้วแต่กูด้วย รถจี๊ปสองคันมาแล้ว เออ เดี๋ยว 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 ผิดค่ะ ผิด ผิด อ้าวเฮ้อ เออ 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 ตายมันเดือด เออ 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 ช่วยด้วย เออ เออ จ้า จบบริบูรณ์